Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าชาวธาตุลมทุกๆท่าน ลัคนาราศีสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะกลับมาพบกันในเรื่องราวความรักระหว่างรักครั้งเก่า รักครั้งใหม่ประจำปักหลัง 16-30 เมษายนนี้ของชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรื่องราวระหว่างรักครั้งเก่าก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุลม พลังงานเด่นชัดมากนะคะ 6 ถ้วยเกิดขึ้น ชาวธาตุลมประจำช่วงปักหลังเดือนเมษายนนี้มีแนวโน้มค่อนข้างสูงว่าเราอาจจะได้มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนะคะ คนรักเก่าอาจจะมีเกณฑ์กลับมา เพื่อที่ต้องการปรับความเข้าใจนะคะ มีพลังงานของคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตคุณ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับรักครั้งเก่ามันยังมีบ่วง มันยังมีเรื่องราวกันอยู่ในใจ ที่ยังทำให้เราสองคนเนี่ยอาจจะยังจบกันไม่ขาดนะคะ ยิ่งหากใครเนี่ยเพิ่งเลิกกันมานะคะ การจบความสัมพันธ์กันเราสองคนอาจจะยังคุยและเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็มีแนวโน้มว่าจะมีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นการปรับความเข้าใจกันที่ดีนักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะ เพราะพลังงานของตัวคุณเองนะคะ มันมี The Tower The Star เกิดขึ้น เรายังมีความโกรธนะคะ เราอาจจะพยายามที่จะ มีเหตุมีผลมากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เราโดนกระทำ หรือเราเองอาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คนรักเก่าเขาต้องการ ด้วยความที่เป้าหมายชีวิตของเราสองคนมันคนละทางกันเนี่ย ความที่เราเองอาจจะเก็บมาไม่บอกว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร หรือเราบอกไปแล้ว แต่ในเมื่อมันไม่สามารถที่จะจูนกันติดนะคะ The Tower มันได้แตกหักแล้ว เรารู้สึกว่าหมดความหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้ว The Star เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องการที่จะปล่อยวาง อะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ คิงไม้เท้าคุณมีเหตุผลมากๆ กับการตัดสินใจพอเรายุติความสัมพันธ์หรือจบกัน ถามเสียใจไหมนะคะ ใจลึกๆก็ยังมีความรู้สึกเสียใจ มันก็บวกทั้งความเสียใจ ความโกรธนะคะ แล้วก็ความเตรียมพร้อมรับมือกับความสัมพันธ์ที่ มันจะต้องเลิกลากัน หลายๆท่านอาจจะดูๆมาอยู่แล้วว่ายังไงสักวันหนึ่งเราก็จะต้องอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีเขานะคะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบไม่มีกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว พอการแตกหัก พอการจบเนี่ย ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ปักหลังนี้ คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากๆกับการยุติความสัมพันธ์ แต่คนรักเก่าของคุณนะคะ 9 ไม้เท้า 5 เหรียญเนี่ย เขายังรู้สึกวุ่นวายใจ เขายังมีสถานการณ์ที่มันอาจจะยังไม่นิ่งพอ หลายๆท่านนะ หากเพิ่งเรา ตัดสินใจในการจบความสัมพันธ์กันมาหมาดๆเนี่ย บางทีเขายังคิดว่าคุณเองก็ยังใส่อารมณ์เราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจชัวร์ๆจริงๆว่าคุณจะเลิกกับเขาแบบจริงจังแล้วก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าจะมีการพยายามกลับมาง้อพยายามกลับมาขอคืนดีพยายามที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยนะคะแล้วก็ยังอดทนที่จะรอเราอยู่นะถ้าใครบล็อกไปแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้บล็อกเราก็ยังจะเห็นว่าคนรักเก่าของคุณยังมีความโหยหา ยังมีความอาลัยอาวรณ์นะคะใจเขาเองยังไม่สามารถที่จะตัดขาดออกจากความรู้สึกได้ความรู้สึกยังคงโหยหาต่อคุณอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะไป เริ่มต้นใหม่ได้ไม่สามารถที่จะ move on ได้ใจมันเหมือนยังคงไม่ลืมสถานการณ์แล้วก็หวนกลับมาในความสัมพันธ์พูดเรื่องซ้ำๆพูดเรื่องเดิมๆช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะบวกกับชาวธาตุลมเองเนี่ยใจคุณร้อนมากขึ้นคุณรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองหากคนรักเก่ามาปรับความเข้าใจคุณอาจจะมีการทะเลาะกันเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเห็นที่มันไม่ตรงกันหรือการสื่อสารบางทีคุณรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลแต่คนรักเก่าของคุณด้วยความที่เขาเองก็คงจะยังไม่ได้อยากเสียคุณไป นะคะมันก็จะกลายเป็นการสื่อสารกันที่ไม่ลงตัวกลายเป็นต่างฝ่ายต่างใจร้อนช่วงนี้นะคะต้องพยายามใจเย็นๆแล้วก็ ถ้าเรายังรู้สึกว่าบรรยากาศมันยังไม่ดีก็ขอให้ซาซาก่อนละกันนะคะเพราะมีแนวโน้มว่าจะได้ทะเลาะกันกับคนรักเก่าประมาณช่วงปักหลังเมษายนนี้นะคะแล้วก็บวกกับมีปัญหาของคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะ The Devil นะคะปัญหาคนกลางคนอื่นพยายามอยากเข้ามาเคลียร์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพยายามอยากให้เรากลับมาปรองดองกันแบบเดิมเพื่อนฝูงพยายามยุพยายามเหมือนเป็นตัวกลางมันก็จะยิ่งทำให้ไอ้ความระหองระแหงของเราที่มันมีเนี่ยยิ่งบานปลายกันไปใหญ่ หรือนะคะหลายๆท่านที่เราจบกันมาเนี่ยเจอกับปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆหนักไปกว่านั้นนะคะชาวธาตุลมคุณอาจจะไปเจอกับสถานการณ์ปัญหารักสามเศร้ารักซ้ำซ้อนมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ยิ่งเป็นอะไรที่มันทำให้เราสองคนเนี่ยยากกับการที่จะกลับมาปรับจูนกลับมาปรับความเข้าใจนะคะก็บางคนเนี่ยก็อาจจะเจอคนรักเก่ามาง้อแบบสายเปย์ด้วย อะไรที่เราต้องการเขาพยายามที่จะให้ทุกอย่างเติมเต็มทุกสิ่งต้องการให้คุณกลับมาต้องการให้เรากลับมาเป็นแบบเดิมนะคะแต่คงจะยากแล้วเนาะใจช่วงนี้ชาวธาตุลมมันมีความเป็นลมอะค่ะมันมีความรู้สึกว่าถ้าหากที่คุณรู้สึกตัดสินใจแล้วเราไม่สามารถหยุดได้ไม่ว่าอะไรจะมายังก็ตามยิ่งถ้าเขามาด้วยไฟเนี่ย นะคะ บวกกับลมไปเนี่ยคุณก็จะยิ่งทำให้ไฟมันลุก มันจะยิ่งบานปลาย ช่วงนี้ใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เราจะได้ติดต่อกันแน่นอนนะคะ บางทีคนรักเก่ายังมาวุ่นวายยังมากวนใจเราอยู่ ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีคนรักเก่ามาวุ่นวายแล้ว ก็ขอให้ ช่วงนี้มันมีแต่ความราบรื่นด้วยละกันนะคะ สำหรับรักครั้งใหม่นะคะ ช่วงนี้หลายๆท่านชาวธาตุลม นะคะ ก็เริ่มเปิดใจแล้วเนาะ ไพ่พระเนี่ยเริ่มปล่อยวางแล้ว เริ่มมองอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น มองอะไรเป็นหลักการ มองในสิ่งที่เขาเรียกว่าการปล่อยวาง การเริ่มต้นใหม่ การเข้าใจกับสิ่งที่มันผิดพลาด การตั้งอยู่ระดับไป เราเคยรัก เราเคยเสียใจ แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่ง หากมันต้องเลิก เราก็ไม่สามารถที่จะจมอยู่กับสิ่งเดิมๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะค่อนข้าง move on ได้ไวนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนปักหลังนี้ แต่ก็คือมีเหตุมีผลมากขึ้นนะ สเตรนเนี่ย เริ่มใช้เหตุผลในการเลือกคู่ แต่ก่อนอาจจะใช้อารมณ์ ถูกใจใครสเปคที่เข้ามาแล้วตรงใจ ภาพลักษณ์ดี เราเห็นแล้วเราดึงดูด คุยกันแค่ไม่นาน เรารู้สึกถูกใจ เราก็อาจจะตกหลุมรักเขาง่ายๆ แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนเรามองมากขึ้นในหลายๆมิตินะคะ อาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันเยอะขึ้น ก็ยังไม่ได้อยากที่จะไปชัดเจนกับใครแบบรวดเร็วนะคะ ยังอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษาดูใจกันอยู่ บวกกับคนที่เข้ามาหลายๆท่านมีพลังงานของชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ คนที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน คนที่เขาเองอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางชีวิตนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่ด้วย เป็นโสดมานาน บางทีตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีเป้าหมายความรักที่ชัดเจน พอเข้ามาตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันมีการ ได้มีเหมือนเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนตัว เราก็ไม่ได้รู้สึกผูกมัดมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ตกลงปลงใจนะ แต่มันยังสามถ้วยอยู่นะ ในตำแหน่งสรุปเนี่ยก็ยังคงเป็นแค่ความรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นความหวังแบบมิตรภาพใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต พอให้เราได้ออกเดท พอให้เราได้คุย พอให้เราได้มีความสุข แต่ถามถึงการชัดเจนเมษายนนี้เนี่ย เอาจริงๆนะคะ ชาวธาตุลมทุกๆท่านเนี่ย ใจเราเองลึกๆก็ยังหวงความเป็นส่วนตัวอยู่ ยังมีความกลัวที่มันสะสม แล้วคุณยังไม่ได้รู้สึกไว้วางใจใคร คุณยังกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราให้ใจเขาไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้กลับมามันเป็นแบบเดิมอีกละ มันต้องเจ็บซ้ำๆเหมือนกับสิ่งที่เราเคยผ่านมา เราก็เลยอาจจะยังมองหาเพื่อนคู่คิดที่ปรึกษาที่เข้ามาพูดคุยวันไหนเหนื่อย เราก็เยียวยาความรู้สึกกันไป จะได้ไม่ต้องมาหนักใจกับอดีตเก่าๆ เราจะได้ move on ถ้ามันไม่ใช่ก็เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นหาใหม่ เพื่อที่จะไม่ต้องมาจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะ ก็ถือว่าเมษายนนี้จะมีความสุขกับคนที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้ออกเดทกัน มีโอกาสได้ เรียนรู้นิสัยใจคอกันมากขึ้นนะคะ แต่ถามถึงการชัดเจนเนี่ย มันยังมีความต่างกันอยู่ที่ว่าเราสองคนยังไม่ได้ชัดเจน บางทีเราก็ยังไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงด้วยนะคะ คนที่เข้ามาด้วยเหมือนกัน คนที่เข้ามาเขาก็ยังมีอิสระกับชีวิตอยู่ มันก็อาจจะยังต่างคนต่างยังต้องการเรียนรู้กันไปแบบไม่ได้ผูกมัดแค่ว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะคะ ก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้าเนาะ คนเก่าถึงจะเข้ามาเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไปโฟกัสมากนัก เพราะคุณเองก็อาจจะมองว่า มันคงจะอดทนมานานแล้ว หรือ เราสะสมมาเยอะเกินกว่าที่จะให้อภัยในครั้งถัดไป นะคะ ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวธาตุลมทุกๆท่านด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมในการกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ